สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนสวัสดีด้วยครับเด้อ นะครับ วันนี้พ่อเฮงนะครับผมเสี่ยวแนวทางของหลวงพ่อสังคมนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ หลวงพ่อเป็นทรงแนวทางมาให้นะครับ หลวงพ่อสังคมงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ หลวงพ่อสังคมนะครับ สองพฤษภาคม หกห้านะครับ แนวทางที่หลวงพ่อส่งมาให้ คือเป็นนักซี่ล่ะวัดที่นี่ <laughs> อ่าหมุนมาแล้ว นะครับ งวดนี้นะครับท่านให้นะครับ เด่น วิ่ง ท่านบอกว่างั้นนะครับ เด่นศูนย์ นะครับ แล้วก็เก้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ท่านบอกว่ามา เหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมเข้าใจนะครับ ทีนี้ท่านก็จับคู่ให้นะครับอันนี้ท่านท่านท่านไม่โชว์สูตรนะครับ อ่าก็เป็น วิชานะครับเป็นความรู้ของท่านเราก็เอาเฉพาะนะครับที่เป็นคู่ออกมาแล้ว ก็ได้นะครับไม่เป็นอะไรนะครับ จับคู่ ทีนี้ก็จะจับคู่นะครับ จับคู่ก็จะมี ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม ก็จะมีศูนย์ สี่ แล้วก็จะมี เก้าศูนย์ เก้า สี่นะครับ แล้วก็จะมี หก ศูนย์ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางของหลวงพ่อสังคมนะครับ ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เราก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ นำเสนอแนวทางของ หลวงพ่อสังคมนะครับ นะครับ ชมเป็นแนวทางนะครับให้ท่านชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อสังคมนะครับเดี๋ยวขีดเส้นใต้ก่อนนะครับจะได้มอง ชัดนะครับ วันนี้เด่นศูนย์เด่นเก้านะครับ นี่นะครับ แนวทางของหลวงพ่อสังคมเด้อ ตัวเด่นจะไม่เคยพลาดนะครับตัวเด่นวันนี้ท่านให้เด่นศูนย์เด่นเก้านะครับ จะไม่ไม่เคยพลาด ส่วน คู่เด่นนะครับคู่เด่นคู่เด่นคู่เด่นก็จะมาหลักศูนย์นะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับมีอยู่สามคู่ นะครับคู่เด่น ของหลวงพ่อสังคม นะครับ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ อาจจะมาทั้งสอง สองฝั่งก็ได้ นะครับอันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของท่านนะครับอยู่ที่วิจารณญาณของท่าน นะครับ สำหรับแนวทางของหลวงพ่อสังคมนะครับเมื่อก่อน พ่อเฮงก็จะโทรนะครับ เมื่อก่อนพ่อเฮงก็จะโทร คุยกับหลวงพ่อด้วยนะครับ ช่วงนี้หลวงพ่อก็ไม่ค่อยว่างนะครับกำลังมีการ ก่อสร้างอยู่ก็เลย ส่งเฉพาะแนวทางมาให้นะครับให้พี่น้องได้นำไปพิจารณา นะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ให้ท่านนำไปพิจารณาให้ดีนะครับ เพื่อเป็นโชคลาภของท่านนะครับ สำหรับแนวทาง ของหลวงพ่อสังคมนะครับ วันนี้ให้เด่นศูนย์นะครับเด่นเก้า นะครับคู่จับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับ แล้วก็มีเก้า ศูนย์ เก้า สี่ แล้วก็หก ศูนย์ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเป็นการคำนวณตัวเลขที่จะเป็นตัวเลขนำโชคตัวเลขโชคลาภนะครับบางท่านก็จะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับให้ท่าน ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณเอง บางท่านก็ดูเป็นสถิตินะครับจดไว้เป็นสถิติ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะไปตามของลุงบันนะครับ ส่วนมากแล้วพ่อเฮงก็จะเอา คลิปนะครับตัวเลขที่เป็นการคำนวณมาลงให้ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นถ้าการคำนวณลงหมดแล้วก็จะไปตามตัวเลขแนวทางความเชื่อความฝัน จากพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้โชคดีและก็ฝันต่อเนื่องฝันต่องวด นะครับมาให้พี่น้องได้รับชม วันนี้กะว่าจะไปขอตัวเลขนะครับที่ บ้านคุณยายบิน แต่ก็ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้เพราะว่า มาดึกเกินไป มาดึกเกินไป เกรงว่าคุณยายจะหลับแล้วนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ สี่ทุ่มแล้วนะครับสี่ทุ่มแล้ว นะครับ ก็เลยจะนำเฉพาะแนวทางมาให้ท่านดู นะครับในการคำนวณ ตัวเลข เป็นสูตรคำนวณนะครับของหลวงพ่อสังคมนะครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะครับ แบ่งปันกันไป ถ้าพี่น้อง เกรงว่าจะไม่หาคลิปต่างๆไม่เจอก็ให้กดติดตามไว้เด้อนะครับช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องได้มีโชคลาภนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับให้แนวทางกับพี่น้องตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความเชื่อ ส่วน ใกล้ๆนะครับประมาณวันพระนะครับพ่อเฮงก็จะไปที่ นะครับวัดลานตมนะครับ นะครับเดี๋ยวต้องจดไว้ก่อนกันลืมนะครับก็จะไปที่วัดลานตม เพราะว่า ตัวเลขที่วัดลานตม งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา พ่อเฮงกับคุณยายนะครับ ไปขอโชคลาภกัน นะครับ ก็ไปเห็นอยู่ที่หลังคานะครับ เป็นสามห้าแปดนะครับ ก็เลยพอมีค่าน้ำมงน้ำมันมั่งก็จะ ไปแก้บนนะครับไปแก้บนคือคุณยายบนไว้ก็ เกี่ยวกับ เครื่องไหว้ต่างๆนะครับก็จะเดินทางพาคุณยายไปด้วยแล้วจะขอโชคลาภเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องก็ติดตามไปเด้อนะครับ แล้วก็ของเมชีทิพย์ด้วยนะครับของเมชีทิพย์ งวดที่ผ่านมาก็ได้สองห้าแปด ก็ไปเข้าสองตัวนะครับเนาะ มีอีกหลายคลิปนะครับบางท่านก็ตามไม่หมดทุกคลิปนะครับ เพราะว่าหาไม่เจอนะครับเพราะว่าการติดตามของท่านได้ขาดช่วงไป ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดคลิปลงไปนะครับให้ท่านชมเป็นแนวทางนะครับไม่ได้การันตีเรื่องตัวเลขนะครับเพราะว่า ท่านก็แบ่งปันมาครูบาอาจารย์ก็แบ่งปันมา ทางช่องของเราก็เป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอให้ท่านได้ชมเป็นความบันเทิงนะครับเป็นสถิติเป็นแนวทาง ก็ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม